เปิดแชทลับ จ๊ะนงผณี ชนวนต้นเหตุปมร้าว ตั๊กแตน ก่อนประกาศไม่ยกมือไหว้ นับว่าเป็นครั้งแรกที่วงการเพลงลูกทุ่งร้อนฉ่า เมื่อรุ่นใหญ่ที่อยู่วงการนานนับ ยี่สิบ ปีอย่าง ตั๊กแตนชลดา โพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าเดาไปยัง จ๊ะนงผณีเอมวิทวัฒน์และล่าสุดทางด้าน จ๊ะนงผณีเอม นั้นก็ได้เปิดใจไลฟ์สดเสียงสั่นน้ำตาคลอเดือดจนตัวสั่น โดยเธอนั้นประกาศจะไม่ยกมือไหว้ ตั๊กแตนชลดา เกลียดคือเกลียด โดยได้กล่าวว่า หนูจะไม่ยกมือไหว้ เจอหน้ากันหนูก็จะไม่ไหว้หนูบอกตรงนี้เลย เพราะเราเกลียดกันพี่ด่าลูกน้องหนูหนูไม่พูด พี่บอกหนูไปด่าลูกน้องที่พี่ไปเอามาใครเป็นคนด่าไปเจอกันโหนกระแสเลย พร้อมชี้แจงหลักฐานที่ตั๊กแตนเอามาโพสต์แขวะเมื่อเดือนมิถุนายน เรื่องการแซงคิวร้องเพลงที่ไม่เป็นความจริง พร้อมอธิบายอย่างชัดเจน และวันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดแชทลับ จ๊ะนงผณี ชนวนต้นเหตุปมร้าวก่อนประกาศเกลียด ไม่ยกมือไหว้ ตั๊กแตนชลดา โดยเธอนั้นยืนยันว่าไม่ได้มีการแซงคิว โดยเรื่องวันนั้นเจ้าภาพได้จ้างศิลปินสามคนได้แก่ตั๊กแตนชลดา ลำไยไหทองคำ จ๊ะนงผณี ซึ่งเธอเล่าว่ามีคนพูดว่าจ๊ะไปเบียดคิวพี่แตนเพราะพี่แตนไปคอมเมนต์กับเพื่อนสาวในโซเชียล ถ้าเป็นเรื่องงานนี้วันที่ แปด เมษายน หกสิบหก เจ้าภาพมาถึงบอกว่าให้น้องลำไยขึ้นก่อนได้ไหม เพราะ เพราะวันนั้น ลำไย ต้องเล่นสามงานจ๊ะบอกได้พี่พระสวดเสร็จ สิบเอ็ดโมงคิวแรก สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ ซึ่งคิวแรกคือจ๊ะค่ะ โชว์หลักฐานแชทเจ้าภาพ เลิก สิบสองจุดสามศูนย์ เป็นเรื่องเป็นราวจ๊ะอยู่ในบ้านเจ้าภาพ ไม่ได้เจอพี่เต็นเลยมารู้อีกทีกำลังจะขึ้นวงที่สอง เจ้าภาพเดินมาบอกว่าพี่แตนจะขึ้นก่อนหนูเลยบอกเอายังไงพี่ หนูจะไปงานทันไหม เพราะหนูต้องไปเล่นชลบุรีต่อแต่เจ้าภาพบอกว่าพี่เดินไปขอแล้วตั๊กแตนเขาจะขึ้นก่อน เราเลยบอกโอเคไม่เป็นไรถ้าพี่เต็นเล่นชั่วโมงนึงเดี๋ยวหนูตัดเวลาของหนูออกเราพูดแค่นี้ จนเจ้าภาพสงสารเราแล้วพูดว่าจะเอางี้จะนั่งกินไวน์เฉยๆก็ได้ไม่ต้องร้องแล้วเดี๋ยวกลับเลย วันนี้เจ้าภาพเลยพูดว่าถ้าวันนี้ดราม่ามันยังไม่จบเขาจะออกมาพูดเองว่าคิวแรกคือจะตัดปัญหานะ เรื่องคิวจะไม่เคยแทรกคิวใครพร้อมโชว์หลักฐานอย่างชัดเจน